จดหมายเหตุแห่งพุทธอาณาจักรของพระภิกษุฟาเหียน บทที่ยี่สิบเอ็ด พระพุทธเจ้าก่อนพระศากยมุนีสามพระองค์ จากนครสราวัตตีไปทางทิศตะวันตกหนึ่งพันเส้น ฟาเหียนไปถึงเมืองหนึ่งมีนามว่าทูวาย ซึ่งเป็นสถานที่อุบัติของพระกัสสปะพุทธะกับสถานที่ที่พระองค์กับพระพุทธบิดาของพระองค์ และสถานที่ที่พระองค์เสด็จบรรลุปรินิพพาน ซึ่งได้มีพระสถูปอยู่แล้วทั้งสามแห่ง บนสถานที่ที่บรรจุพระบรมธาตุโดยบริบูรณ์ครบถ้วน ร่างกายทั้งองค์ของพระกัสสปะตถาคตนั้น ได้สร้างเป็นสถูปดุจเดียวกันมีขนาดใหญ่โตมาก ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากนครสราวัตตีสิบสองโยชน์ ฟาเหียนไปถึงเมืองหนึ่ง มีนามว่าณไพกีอา ซึ่งเป็นสถานที่ที่อุบัติของพระกกุสันทพุทธะ และสถานที่ที่พระองค์พบกับพระพุทธบิดาของพระองค์ กับสถานที่ที่พระองค์เสด็จบรรลุปรินิพพาน ซึ่งได้มีสถูปที่ได้ก่อสร้างไว้แล้ว จากสถานที่แห่งนี้ต่อไปทางเหนือเกือบหนึ่งโยชน์ ฟาเหียนไปถึงตำบลหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่กำเนิดของพระโกนาคมนะพุทธะ และสถานที่ที่พระองค์พบกับพระพุทธบิดาของพระองค์ กับสถานที่ที่พระองค์เสด็จบรรลุสู่ปรินิพพาน ซึ่งได้มีพระสถูปได้ก่อสร้างไว้แล้ว บทที่ยี่สิบสอง นครกบิลพัสดุ์ ภูมิประเทศอันรกร้างว่างเปล่า ตำบลที่กำเนิดของพระพุทธองค์ และเหตุการณ์อันเป็นไปอย่างอื่นๆ ซึ่งเกี่ยวด้วยภูมิประเทศแห่งนี้ จากตำบลที่กล่าวแล้ว ไปทางตะวันออกเกือบหนึ่งโยชน์ ฟาเหียนไปถึงนครกบิลพัสดุ์แต่ภายในนครปราศจากกษัตริย์และผู้คนพลเมือง ตลอดบนเนินเป็นที่ถูกทำลายลงแล้ว ยับเยินจนรกร้างว่างเปล่าไปทั้งหมด มีพลเมืองซึ่งเป็นราษฎรสามัญในราวยี่สิบหรือยี่สิบสองครัวเรือน และมีพระภิกษุบ้างเล็กน้อย ณ สถานที่ที่ตั้งพระราชวังโบราณของพระเจ้าสุทโธทนะ มีพระรูปปั้นเป็นเจ้าชาย กับพระราชมารดา และสถานที่ที่พระราชโอรสทรงช้างเผือกสำแดงพระองค์ให้ปรากฏอยู่บนเนินเขา ในขณะเมื่อจะเสด็จเข้าสู่ปฏิสนธิ สู่ครรภ์โพธรแห่งพระราชมารดา กับสถานที่ที่พระราชโอรสทรงชักรถของพระองค์กลับไปโดยรอบพระนคร ทอดพระเนตรคนเจ็บป่วยพิการ และภายหลังได้เสด็จออกจากประตูเมืองทางด้านตะวันออกไป เหล่านี้สถูปที่ได้ก่อสร้างไว้แล้วทุกแห่ง ณ สถานที่ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งพระฤาษีอาอี มาตรวจทำนายพระลักษณะแห่งพระปิยราโชรส เมื่อยังทรงพระเยาว์ให้ปรากฏ และสถานที่ซึ่งพระราชโอรสทรงเล่นอยู่ กับนันทะและเพื่อนๆ ได้ทรงลากช้างที่ล้มแล้วตัวหนึ่ง ไปไว้ด้านหนึ่งแล้ว และโยนทิ้งไปไกล ณ สถานที่ที่พระองค์ทรงแผลงธนู ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ เป็นระยะถึงหกร้อยเส้น และลูกธนูไปปักลงยังพื้นดินลึกลงไป จนถึงน้ำพุผุดขึ้นมา ซึ่งสืบมาได้มีผู้กระทำให้เป็นบ่อสำหรับให้ผู้คนเดินทาง อาศัยใช้ดื่มกิน ณ สถานที่ซึ่งภายหลังเมื่อพระองค์ทรงบรรลุญาณปัญญา เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้เสด็จกลับเข้ามาพบพระราชบิดาของพระองค์ และสถานที่ซึ่งศากยวงศ์ทั้งห้าร้อยองค์ สละครอบครัวเข้ากระทำการแสดงความเคารพนับถือต่อพระอุบาลี และในขณะเดียวนั้นได้บังเกิดแผ่นดินไหวขึ้นหกครั้ง ณ สถานที่ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาแก่เทวดาทั้งหลาย กับท้าวจตุเทวราช และมีเทวดาอื่นๆคอยเฝ้ารักษาประตูทั้งสี่ของธรรมสภา เพื่อมิให้พระราชบิดาของพระองค์เสด็จเข้าไป ณ สถานที่ซึ่งพระพุทธองค์ประทับสงบนิ่งอยู่ภายใต้ต้นอัญญโคต โดยผินพระพักตร์ไปทางเบื้องตะวันออก ในขณะนั้น พระมหาประชาบดีเข้าถวายสังฆาติ และสถานที่ซึ่งวิทูลยกษัตริย์ประหารเผ่าพันธุ์ศากยวงศ์ และในขณะที่ศากยวงศ์เหล่านั้นจะมรณะ ก็สำเร็จโสดาบันทุกคน ในสถานที่เหล่านี้ได้มีสถูปก่อสร้างมาแต่ปางก่อนแล้วทุกแห่ง ซึ่งยังคงมีอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้ เป็นระยะทางหลายสิบเส้นจากนครไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทุ่งนาหลวงสำหรับพระราชโอรสรัชทายาทไปประทับภายใต้ต้นไม้ทอดพระเนตรคนไถนา จากนครไปทางทิศตะวันออกสามร้อยเส้น มีสวนแห่งหนึ่งนามว่าลุมพินี เป็นสถานที่ที่พระมเหสีลงสรงน้ำใสสระนั้น แล้วก็เสด็จขึ้นทรงพระดำเนินจากสระต่อไปข้างหน้า ทางทิศเหนือยี่สิบเก้า พระนางก็ยกพระหัตถ์ขึ้นโหน จับกิ่งไม้กิ่งหนึ่งไว้ ผินพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ประสูติพระราชโอรส เมื่อพระราชกุมารเสด็จลงสู่พื้นพสุธา ในทันใดนั้นก็ทรงพระราชดำเนินไปเจ็ดก้าว พญานาคสองตนก็สำแดงตัวปรากฏ มากระทำการสวดสงชำระองค์พระสรีระกายพระราชกุมาร ณ สถานที่ที่พญานาคได้กระทำการแล้วดังนี้ ในทันใดนั้นก็กลายเป็นสระน้ำ และสระน้ำแห่งนี้กับสระน้ำที่พระมเหสีลงสรง บัดนี้พระภิกษุได้อาศัยตักน้ำไปใช้และฉันอยู่เสมอ บรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีสถานที่สี่แห่ง ซึ่งกำหนดขึ้นไว้ตามเหตุการณ์ในประวัติอยู่เสมอ กล่าวคือสถานที่แห่งแรกเป็นสถานที่ที่พระองค์ได้บรรลุถึงญาณปัญญาอันสะอาดบริสุทธิ์ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า สถานที่ที่สองทรงหมุนกงล้อแห่งพระธรรม สถานที่ที่สามทรงแสดงธรรมเทศนาว่าด้วยความบริสุทธิ์และชี้แจงให้เห็นประจักษ์จริงในโอวาทที่จะพาให้หลงผิด และสถานที่ที่สี่คือสถานที่ที่เสด็จกลับลงมาสู่เบื้องต่ำ ภายหลังเวลาที่ได้เสด็จขึ้นไปประทับบนสวรรค์ชั้นไตรตรึงษ์และแสดงธรรมเทศนาโปรดให้เป็นคุณประโยชน์แก่พระพุทธมารดาแล้ว กับสถานที่อื่นๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระองค์ ที่เป็นไปในการสำคัญตามที่ปรากฏการกระทำของพระองค์โดยถี่ถ้วนในเวลานั้น นครกบิลพัสดุ์เวลานี้ เห็นเป็นที่รกร้างว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ไพศาล ด้วยการถูกทำลายลงแล้วจนยับเยิน ตามถนนหนทางผู้คนจะไปมา ก็ต้องคอยระวังว่าจะไปประสบเข้ากับช้างเผือกและสิงห์ ไม่มีนักท่องเที่ยวคนใดที่จะไม่พึงต้องรักษาระวังตน บทที่ยี่สิบสาม นครรามและสถูปของพระนคร จากสถานที่ที่บังเกิดของพระพุทธองค์ ไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางห้าโยชน์ ถึงนครแห่งหนึ่งมีนามว่าราม กษัตริย์แห่งนครนี้ได้รับส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ส่วนหนึ่ง กลับมาสร้างสถูปบรรจุพระบรมธาตุขึ้นองค์หนึ่ง นามว่ารามสถูป ซึ่งข้างสถูปมีสระอยู่แห่งหนึ่ง ในสระนั้นมีพญานาคตนหนึ่งคอยเฝ้าดูแลรักษาสถูปอยู่เป็นเนืองนิตย์ และจัดเครื่องสักการะบูชาถวายอยู่ทุกวันและคืน ในกาลเมื่อพระเจ้าอโศกปรากฏในโลก พระองค์ปรารถนาจะรื้อสถูปทั้งแปดที่บรรจุพระบรมธาตุและจะสร้างขึ้นแทน สี่หมื่นแปดพัน องค์ ภายหลังเวลาที่พระองค์ได้รื้อทำลายลงแล้วเจ็ดองค์ พระองค์ปรารถนาจะรื้อทำลายสถูปองค์นี้อีก แต่พญานาคได้นำเครื่องสักการะบูชาของตน ออกมาอวดพระราชาในพระราชวัง และเมื่อพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเครื่องสักการะบูชาที่จัดไปนั้นทั่วแล้ว พญานาคตนนั้นจึงทูลแก่พระราชาว่า ถ้าพระองค์สามารถจัดหาเครื่องสักการะบูชาได้ยิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้ พระองค์จะรื้อทำลายพระสถูปองค์นี้ และเอาไปเสียให้พ้นทั้งหมดก็ได้ ข้าพระองค์จะไม่โต้แย้งต่อพระองค์เลย พระราชาทรงทราบดีว่า เครื่องสักการะบูชาเหล่านี้ไม่มีอยู่ณที่แห่งใดในโลก พระองค์ก็กลับพระทัยไม่กระทำการตามที่มุ่งหมาย สืบต่อมาพื้นที่โดยรอบสถูปองค์นี้รกรื้อไปด้วยพืชพันธุ์ต้นไม้ใบหญ้าเกิดขึ้นเต็มไปหมด ไม่มีผู้ใดจะแผ้วถางปัดกวาด แต่ตามปกติช้างฝูงหนึ่งต่างช่วยกันเอางวงดูดน้ำขึ้นมารดพื้นที่ และหาดอกไม้ชนิดต่างๆ กับเครื่องหอมมาถวายสถูป ยังมีผู้มีความประพฤติอันเคร่งครัดในศาสนานี้คนหนึ่งมาจากราชอาณาจักรแห่งหนึ่ง ถึงที่พระสถูปอันเป็นที่เคารพนี้ เมื่อได้มาประสบเข้ากับฝูงช้าง บังเกิดความตกใจกลัวเป็นอย่างยิ่ง แล้วเข้าไปกำบังตนอยู่ในระหว่างต้นไม้ แต่เมื่อได้เห็นช้างทั้งหลายต่างเข้าไปกระทำการสักการะบูชา ด้วยกิริยาอันบังควรอย่างยิ่ง กระทำให้ตนเต็มไปด้วยความคิดรำพึงเศร้าสลดใจ ด้วยเห็นสถานที่นี้ไม่มีอารามที่สามารถจะช่วยดูแลรักษาพระสถูปอยู่ด้วย ฝูงช้างจึงต้องมากระทำการรดน้ำปัดกวาด ในขณะเดียวนั้น เขาก็ห้ามเสียซึ่งศีลส่วนใหญ่ และคงปฏิบัติต่อไปเพียงศีลและวินัยของสามเณร กระทำการแผ้วถางต้นไม้ใบหญ้าด้วยมือของตนเอง ให้แก่สถานที่นี้โดยลำดับต่อไปเป็นอันดี และกระทำสถูปจนสะอาดบริสุทธิ์ ด้วยอำนาจแห่งคำตักเตือนสติของสามเณรองค์นี้ ครอบงำน้ำพระหฤทัยของกษัตริย์นครนี้ จนบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงให้สร้างเคหสถาน ที่อยู่อาศัยสำหรับพระภิกษุขึ้น และในขณะเดียวที่ได้ทำการขึ้นแล้ว สามเณรผู้นี้ก็เข้าดำรงตำแหน่ง เป็นสมภารแห่งอาราม และในสมัยปัจจุบันนี้ก็มีพระภิกษุสำนัก อาศัยอยู่ในอาวาสนี้ เหตุการณ์เรื่องนี้ได้บังเกิดขึ้นในเมื่อเร็วๆนี้ สืบต่อมาจากเวลานั้นจนถึงบัดนี้ ณ สถานที่นี้ผู้ซึ่งจะเป็นสมภารทั้งหมด ต้องเป็นสามเณรเสมอไปโดยมั่นคง บทที่ ยี่สิบสี่ สถานที่ที่พระพุทธองค์ปฏิเสธโลกทั้งสิ้น คือการตรัสรู้ และสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน จากสถานที่นี้ไปทางทิศตะวันออกสี่โยชน์ เป็นสถานที่ที่พระรัชทายาทส่งนายฉันทะกับม้าขาวกลับ ณ สถานที่นี้มีสถูปสร้างขึ้นไว้องค์หนึ่ง จากสถานที่นี้ต่อไปอีกสี่โยชน์ ฟาเหียนไปถึงสถูปพระอังคาร ณ สถานที่นี้เป็นอารามแห่งหนึ่งดุจเดียวกัน เดินทางต่อไปทางทิศตะวันออกอีกสิบสองโยชน์ ฟาเหียนกับพวกถึงเมืองกุสานคร ซึ่งทางทิศเหนือเป็นระหว่างต้นไม้ทั้งสอง อันอยู่บนฝั่งแห่งแม่น้ำเนรัญชลา เป็นสถานที่ที่พระบรมโลกนาถบรรทมหันเบื้องพระเศียรไปทางทิศเหนือ เสด็จดับขันธ์บรรลุปรินิพพาน ณ สถานที่แห่งเดียวกันนี้เป็นสถานที่ที่พระสุภัททะบรรลุญาณปัญญาเป็นที่สุด คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และเป็นสถานที่ประดิษฐานหีบทองไว้ กระทำการสักการะบูชาพระบรมโลกนาถเจ็ดวัน ณ สถานที่วัชรปาณีวางคทาทองของตน และสถานที่ที่กษัตริย์ทั้งแปดแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ได้มีพระสถูปและอารามสร้างไว้ทุกแห่ง ซึ่งทั้งหมดยังคงมีอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้ ในเมืองนี้มีประชาชนพลเมืองน้อย และอยู่ในระหว่างห่างๆกัน รวมเฉพาะทั้งครอบครัวที่เป็นของต่างหากจากพระภิกษุสมาคมทั้งหลายด้วย ไปจากสถานที่นี้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นระยะทางสิบสองโยชน์ ถึงสถานที่ที่ชาวลิจฉวีจะติดตามพระพุทธองค์ไปให้ถึงสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน และเมื่อพวกเหล่านั้นไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระพุทธองค์แล้ว และพระพุทธองค์ทรงปรารถนาที่จะแยกกับพวกที่ไม่สมัครเหล่านั้นให้พ้นไป จึงทรงบันดาลให้ปรากฏเป็นคลองทั้งใหญ่และลึก ขึ้นขวางหน้า ซึ่งพวกเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะข้ามได้ แล้วพระองค์ได้ประทานบาตรของพระองค์ให้แก่พวกเหล่านั้น เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเคารพนับถือของตน และรับสั่งให้พวกเหล่านั้นกลับคืนไปอยู่ครอบครัวของเขาทั้งหลาย ณ สถานที่นี้มีเสาหินสร้างไว้ต้นหนึ่ง และแกะสลักด้วยอักษรบอกเรื่องราวไว้บนเสานั้น บทที่ยี่สิบห้า นครไวสาลี สถูปนามว่าวางอาวุธ ที่ประชุมมนตรีของนครไวสาลี จากรามนครไปทางตะวันออกสิบโยชน์ ฟาเหียนกับพวกถึงราชอาณาเขตแห่งนครไวสาลี ทิศเหนือของนครเป็นป่าไม้ใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ภายในป่าไม้มีวิหารสูงสองชั้นหลังหนึ่ง เป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เสด็จมาพัก และมีสถูปองค์หนึ่งซึ่งบรรจุอัฐิพระอานนท์ครึ่งหนึ่งไว้ตอนบน ภายในนครนางอัมพปาลีได้ก่อสร้างวิหารขึ้นถวายพระพุทธองค์หลังหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ยังมั่นคงอยู่ดีเหมือนเมื่อแรก จากนครไปทางทิศใต้หกสิบเส้น เบื้องตะวันตกของทางมีสวนแห่งหนึ่ง ซึ่งนางอัมพปาลีคนเดียวกันนั้น อุทิศถวายแด่พระพุทธองค์ ในขณะที่นางกำลังอาศัยอยู่ เมื่อพระพุทธองค์ใกล้จะเสด็จบรรลุดับขันธปรินิพพาน พระองค์อำลาจากนครที่ประตูเมืองด้านทิศตะวันตก โดยทรงทอดพระเนตรกลับไปทางเบื้องขวาของพระองค์โดยรอบพระนคร แล้วมีพระพุทธดำรัสแก่นครนี้ว่า เราได้มาเดินที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย สืบต่อมามีบุคคลก่อสร้างสถูปองค์หนึ่งขึ้นที่ตำบลนี้ จากทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครนี้ไปหกสิบเส้น ณ ที่นั้นมีสถูปองค์หนึ่งเรียกว่า วางธนูและอาวุธ เหตุอย่างไรสถูปจึงได้นามเช่นนี้ คือมเหสีรองของกษัตริย์องค์หนึ่ง มีนครอยู่ในที่ราบระหว่างแห่งแม่น้ำกันจี ประสูติพระราชโอรสมาปรากฏเป็นก้อนเนื้อกลมๆลูกหนึ่ง มเหสีผู้เป็นใหญ่คิดริษยามเหสีรอง จึงกล่าวว่าสิ่งที่มเหสีรองคลอดออกมาปรากฏเช่นนี้ เป็นลางร้ายที่จะบังเกิดเป็นภัยอันตราย และในทันใดนั้นนางก็เอาก้อนเนื้อใส่ลงภายในหีบไม้ แล้วทิ้งลงไปในแม่น้ำ ตอนใต้แห่งลำแม่น้ำไปไกลมาก มีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งทรงดำเนินทอดพระเนตรประพาสอยู่ใกล้ๆลำน้ำ เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นหีบไม้ลอยมาในน้ำ พระองค์ก็เก็บเอาขึ้นมาเปิดออก พบกุมารน้อยๆพันหนึ่งเป็นจำนวนครบถ้วนพอดี และทุกๆคนแปลกกัน พระองค์ได้จัดการมาเลี้ยงไว้ จนเติบโตสูงใหญ่มีความองอาจกล้าหาญมั่นคงทุกองค์ กุมารเหล่านี้พากันไปรุกรบณที่ใดๆ ย่อมทำให้ข้าศึกแตกละเอียดป่นปี้ทุกๆครั้งที่ได้รับอาสาไป ในครั้งหลังนี้กุมารทั้งหลายได้ไปกระทำการรุกรบราชอาณาจักรบิดาอันแท้จริงของตนเอง เมื่อมีเหตุการณ์ใหญ่โตเกิดขึ้นเช่นนี้ กระทำให้กษัตริย์เป็นบิดาเป็นทุกข์เศร้าหมอง มเหสีรองจึงทูลถามว่า มีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือ จึงกระทำให้พระองค์เป็นดังนี้ พระราชาจึงรับสั่งตอบว่า กษัตริย์แห่งประเทศโน้นมีโอรสพันหนึ่ง ล้วนองอาจกล้าหาญไม่มีใครจะเทียบทานได้ และบัดนี้เขามีความปรารถนาที่จะมารุกรานตีแว่นแคว้นของเรา ด้วยเหตุนี้แลที่กระทำให้เราต้องเศร้าหมอง มเหสีรองจึงทูลว่า พระองค์ไม่จำต้องทรงเศร้าหมองเป็นทุกข์ ขอพระองค์จงทำหอสูงๆหลังหนึ่งขึ้นบนกำแพงเมืองด้านตะวันออก และเมื่อพวกเหล่าร้ายนั้นยกมา ข้าพเจ้าสามารถจะกระทำให้พวกเขาถอยกลับไปจงได้ พระราชาก็ทรงกระทำตามที่มเหสีรองกล่าว และเมื่อพวกปัจจามิตรเหล่านั้นยกมาถึง นางก็ขึ้นไปกล่าวกับพวกข้าศึกนั้นบนหอสูงว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา การที่เจ้ามากระทำดังนี้ มันจะเป็นการผิดธรรมดาและทำนอง เหมือนเป็นกบฏต่อต้านเจ้านาย และบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองมิใช่หรือ กุมารเหล่านั้นจึงตอบว่า ท่านกล่าวประการใด ท่านว่าท่านเป็นมารดาของเราหรือ นางกล่าวตอบว่า ถ้าเจ้ายังไม่เชื่อเรา เจ้าทุกคนจงมองมาที่เรา และอ้าปากของเจ้าขึ้น บัดนั้นนางก็บีบนมของนางด้วยมือทั้งสอง และฉีดน้ำนมลงไปปรากฏห้าร้อยครั้ง ซึ่งทุกๆครั้งตกลงไปในปากของบุตรชายทั้งพันคน ดังนั้นเหล่ากุมารจึงทราบว่านางเป็นมารดาของตน กุมารทั้งหลายต่างก็วางคทาและอาวุธ ทั้งสองกษัตริย์ผู้เป็นชนกได้พิจารณาตรึกตรองถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว จึงปลงพระหฤทัยถือเอาเพศเป็นพระปัจเจกพุทธะด้วยกัน สถูปสำหรับพระปัจเจกพุทธะทั้งสอง จึงบังเกิดขึ้นและยังคงปรากฏอยู่จนบัดเดี๋ยวนี้ สืบต่อมาถึงในสมัยเมื่อพระบรมโลกนาถบรรลุถึงความตรัสรู้ด้วยญาณปัญญาอันบริสุทธิ์ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้รับสั่งแก่สาวกทั้งหลายว่า ณ สถานที่นี้เป็นสถานที่ซึ่งในปางก่อน เราได้วางคทาและอาวุธของเราลง เหตุที่เป็นมาดังนั้นสืบต่อมามีผู้ทราบเรื่องราว จึงได้สร้างสถูปขึ้นณตำบลนี้ และได้นามตามเหตุการณ์ กุมารน้อยๆพันคนนั้นคือพระพุทธเจ้าพันองค์แห่งภัทรกัลป์นี้ ณ สถานที่ข้างหนึ่งของสถูปวางอาวุธนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงเลิกถอนพระดำริที่จะดำรงพระชนชีพให้ยืนยาวอยู่ต่อไป และทรงรับสั่งแก่พระอานนท์ว่า จากนี้ไปอีกสามเดือนเราจะดับขันธปรินิพพาน และพญามารได้กระทำให้พระอานนท์เคลิ้มหลงงมงาย และตกตะลึงหมดสติ จนไม่สามารถที่จะกราบทูลขอร้องให้พระพุทธองค์คงดำรงพระชนชีพให้ยืนยาวอยู่ในโลกนี้ต่อไป จากสถานที่นี้ไปทางทิศตะวันออกหกสิบหรือเก้าสิบเส้น มีสถูปอีกองค์หนึ่ง เป็นอนุสาวรีย์ตามกรณียเหตุ ภายหลังเวลาเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานได้ร้อยปีล่วงมาแล้ว มีภิกษุบางองค์แห่งไวสาลีนคร ถือวัตรปฏิบัติฝ่าฝืนกฎวินัย อันเป็นข้อที่มีบัญญัติไว้โดยถี่ถ้วนสิบประการ และร้องว่าข้อปฏิบัตินี้ที่เขาทั้งหลายกล่าวนั้น ถูกต้องครรลองคลองธรรม และด้วยพุทธโอวาทของพระองค์แล้ว ด้วยเหตุนี้ พระอรหันต์กับพระภิกษุ ซึ่งผู้ถือกฎและวินัยแห่งนิกายต่างๆ เป็นจำนวนเจ็ดร้อยองค์ จึงได้กระทำการสังคีติเทียบเคียงสอบทาน และรวบรวมพระธรรมวินัย สำหรับปฏิบัติและศึกษาเล่าเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง สืบต่อมาได้มีผู้สร้างสถูปไว้ณที่แห่งนี้ ซึ่งยังคงมีอยู่จนถึงบัดนี้ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้ที่บทที่ ยี่สิบห้า ครับ บทที่ ยี่สิบห้า นี้ก็คือฟาเหียนมาถึงนครไวสาลีครับ และตอนท้ายได้กล่าวถึงการสังคายนาครั้งที่สองครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ